สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ ผมไม่แปลกใจเลย ทำไมการท่องเที่ยวกัมพูชาไม่สามารถเทียบได้กับประเทศไทย เพราะทัศนคติในการเชิญชวนชาวต่างชาติให้มาเที่ยวมันผิดกัน ยกตัวอย่างเช่น เวลาเกิดดราม่า ประเทศไทยสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เช่น ดราม่าแกงส้ม ถูกจัดให้เป็นอาหารยอดแย่ติดอันดับโลกคนไทย ไม่ไปแบนเว็บไซต์ที่จัดอันดับ ไม่ไปรุมด่านักชิม แต่ไปรุมถามว่าพี่ไปโดนแกงส้มตัวไหนมา ต่างถามหาพิกัดร้านที่ไปชิมกัน โดยอยากรู้ว่าแกงส้มที่นักชิมไปชิม เป็นฝีมือคนไทยหรือต่างชาติทำ เป็นแกงส้มประเภทไหน เพราะแกงส้มไทยมีหลายประเภท และได้มีการเชิญชวนให้มาลองกินแกงส้มของแต่ละภูมิภาคของไทย บางคนถึงขนาดบอกว่าจะออกเงินค่าตั๋วให้มาชิมถึงบ้านด้วยซ้ำ เดี๋ยวทำให้กินฟรีๆ ผลลัพธ์คือเหล่านักชิมก็อยากจะรู้ว่าแกงส้มมันห่วยขนาดนั้นเลยหรือ จริงหรือไม่ แกงส้มมีหลายอย่างจริงไหม นอกจากจะได้มีการท่องเที่ยวเพิ่มจากนักชิมทั้งหลายแล้ว ยังให้ต่างชาติได้รู้ว่าคนไทยไม่ได้มีนิสัยแย่ๆ ที่ถึงขนาดรับการวิจารณ์ไม่ได้ ได้ทั้งเงินและได้ทั้งใจจากนักท่องเที่ยวเข้ากระเป๋าเต็มๆ กัมพูชาสามารถเปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤต เช่น ลุงโรเจอร์วิจารณ์อาหารเขมร แต่ทัวร์กลับไปลงรุมด่าบ้าง แบนไม่ให้เข้าประเทศบ้าง ขนาดหน่วยงานรัฐบาลน่ะยังมี action ให้กับลุงออกมาขอโทษ นี่ขนาดคนไทยทำให้ดูก่อนแล้วนะ เพราะดราม่าแกงส้มเกิดก่อนดราม่าลุงโรเจอร์ แต่คนเขมรไม่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์และนำไปพัฒนาเลย ที่บอกว่าเป็นโอกาส เพราะจะมีบ่อยแค่ไหนกันที่มียูทูบเบอร์ดังระดับลุงโรเจอร์ จะพูดถึงอาหารกัมพูชาโดยไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง ผลลัพธ์คือคุณก็จะสูญเสียการท่องเที่ยวจากลุงไปเป็นอันดับแรกเลย และอาจจะสูญเสียการท่องเที่ยวจากแฟนคลับของลุงอีกหลายแสนคน รายได้จากการท่องเที่ยวหายไปเยอะนะครับ บอกเลย และที่สำคัญน่ะ ต่อไปคนก็จะไม่กล้ากินอาหารเขมรแล้ววิจารณ์ เพราะวิจารณ์แล้วโดนแบน ฮุนเซนน่ะสอนมาดี ใครวิจารณ์เขมรต้องโดนหวดกลับ เพราะฮุนเซนไม่สนใจหรอกว่ารายได้จะเข้าประเทศเท่าไหร่ เขาสนใจแต่เงินจะเข้ากระเป๋าตัวเองเท่าไหร่ต่างหาก กลับกัน ถ้าลุงโรเจอร์พูดด่าอาหารไทย คนไทยก็จะใช้โอกาสนี้เชิญให้กับลุงโรเจอร์มากินอาหารถึงบ้านกันเลยทีเดียว ให้รู้ไปว่าอาหารมันจะไม่ถูกปากลุงสักอย่างเชียวหรือ และถ้ามันไม่ได้แย่อย่างที่ลุงคิด ลุงก็จะเปลี่ยนทัศนคติจากอาหารแย่ๆในสายตาเป็นอาหารกลางๆ ไม่เหมือนเขมรที่หาทางไล่ลุงไปสุดท้าย เมื่อไม่มีโอกาสแก้ตัว อาหารเขมรก็จะยังคงเป็นแค่ shit version of Thai food ตลอดไปสำหรับลุงและแฟนคลับลุง ประเทศไทยมีนิทานพื้นบ้านเรื่องหนึ่ง ก็คือศรีธนญชัยมันสอนให้คนไทยนั้นรู้จักฉลาดแกมโกง ที่ดินเท่าแมวดิ้นตาย เราสามารถทำให้มีพื้นที่ที่ใหญ่ พอจะสร้างหมู่บ้านได้ทั้งหมู่บ้าน คนไทยรู้จักการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นเงิน เห็นดราม่าปุ๊บ เห็นเงินปั๊บ การหาเงินมันอยู่ในสายเลือดของคนไทย เขมรไม่มีนิทานเรื่องนี้สินะ เลยคิดไม่เป็น ปลอแนะนำอีกเรื่องหนึ่งคือการเคลมชุดไทย มันมีวิธีที่ฉลาดกว่านี้ มันสามารถทำเงินให้กับเขมรได้มหาศาล และทำให้กัมพูชามีชื่อเสียงมากกว่านี้แน่นอน แต่เขมรไม่ฉลาดพอที่จะคิดวิธีนี้ได้หรอก แต่กรูน่ะไม่บอกมึงหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เพจเขมรพาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ เรือเขมรที่ยาวที่สุดในโลก ดูแลขำอนาถตรงสร้างบรรยากาศเป็นเรือพระที่นั่งนี่แหละ ลำเรือสีทอง มีโขนเรือเป็นนาคเสียนเดียว หางกระหนกไทย สร้างโรงเก็บเรือจำลองบรรยากาศเรือโบราณ มีชุดกำลังพลฝีพายให้ชม แล้วเรืออะไรน่ะที่ฝีพาย ต้องแต่งชุดทหารมหาดเล็ก ถ้าไม่ใช่เรือพระที่นั่ง คติ ลำเรือสีทอง บวกโขนเรือเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ เป็นคุณลักษณะของเรือในพระราชพิธี พยุหยาตราทางชลมารคของไทย ไม่ใช่ลักษณะของเรือแข่งทั่วไป ในเมื่อเขมรไม่มีพระราชพิธีทางเรือ แล้วจะสร้างรูปแบบเรือทองโขนนาคเพื่ออะไร แถมตัวอาคารน่ะยังใช้คันทวยหงส์ซึ่งไทยน่ะใช้ในการสร้างเมรุหรือโบสถ์วัดมอญไปอีกน่ะ นี่คือความลักลั่นที่เขมรน่ะแค่อยากมีเหมือนไทยไว้ก่อนเท่านั้น แต่หารู้ความหมายหรือเคยมีจริงในเขมรไม่ ปกติเขมรน่ะมีแต่การแข่งขันเรือยาวประจำเทศกาลน้ำหรือบอลออมตัก เทียบเคียงกับงานลอยกระทงของคนไทย คนหัวใสหยิบมาเป็นสาระสำคัญในการสร้างเรือสีทองโขนนาคเอาเองสวมรอยศิลปะไทยลงไปได้เรือสีทองมีโขนนาคยาวที่สุดในโลกมาลำหนึ่งน่ะเป็นการบ่งบอกว่าเขมรก็มีไม่น้อยหน้าไปกว่าเรือสุพรรณหงส์ของไทยนะจ๊ะยิ่งผลักดันให้ Guinness World Records บันทึกสถิติความยาวเรือได้สำเร็จก็ยิ่งย้ำความภาคภูมิใจขั้นกว่าเหนือไทยได้อีก นี่คือวิธีการสร้างชาติของเขมรที่จงใจสร้างทุกอย่างตามประเทศไทยโดยไม่ใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์บันทึกในโบราณคดีทุกกิจกรรมหรือโครงการจัดสร้างใหม่ๆของเขมรยุคนี้ต้องฝืนความจริงในอดีตไว้และแอบมองไทยก่อนเข้าสู่การดำเนินการเสมอ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้แสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นี้นะครับคนแรกคอมเมนต์ว่าหน้าด้านมากกอไก่ล้านตัวถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเสียงบประมาณในการสร้างเปล่าๆนะลงทุนในสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ปากท้องชาวบ้านชาวเขมรดีขึ้นเลยเพียงเพราะอยากจะแข่งกับไทยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ขอมท่านไหนนั่งเรือแบบนี้เคยเข้าไปเม้นว่าที่บ้านเราน่ะก็มีเรือแข่งมีหัวเป็นพญานาคท้ายเป็นหงส์แข่งชิงถ้วยรางวัลพระราชทานทุกปีที่จังหวัดน่านและก็มีอีกหลายจังหวัดที่จัดงานแข่งเรือทั้งยาวทั้งสวยกว่านี้น่ะ แต่มีเขมรท่านหนึ่งน่ะเอารูปไปโพสต์บอกนี่แหละคือเรือต้นตำรับของไทยวงเล็บคงหมายถึงไม่ใช่เรือฉบับสุพรรณหงส์แต่เราน่ะเข้าไปเม้นว่านี่มันเรือแข่งก็บอกอยู่ส่วนเรือสุพรรณหงส์คือเรือพระที่นั่งให้เขาไปหาข้อมูลเองจากนั้นนางก็หายไปเลยน่ะไม่เจอโพสต์อีกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเรือที่ไม่เคยลงน้ำเหมือนกับปรมาจารย์มวยลวงโลกที่ไม่เคยขึ้นเวทีประเทศแห่งการมโนจริงๆซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมุกไม่ฮาพาเพื่อนเครียดเชฟลาวโต้กลับอังเคิลโรเจอร์หลังจากเล่นมุกอาหารลาวกัมพูชาคืออาหารไทยเวอร์ชั่นห่วยแตก จากทางเพจ Facebook แบนติ้งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับแสงเชฟชาวลาวและติ๊กต็อกเกอร์ที่มีผู้คนกดไลค์มากกว่า เจ็ด ล้านคนทำคลิปตอบโต้ไนเจลเองหรือนักแสดงตลกเดี่ยวไมโครโฟนเชื้อสายจีนมาเลเซียเจ้าของคาแรคเตอร์อังเคิลโรเจอร์ซึ่งล่าสุดไปร่วมถ่ายคลิปกับติ๊กต็อกเกอร์อีกรายหนึ่งแต่กลับพาดพิงอาหารลาวและอาหารกัมพูชาในแง่ไม่ดี อาหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้รสชาติดีทั้งหมด อย่างอาหารลาวกับอาหารกัมพูชาก็เหมือนกับอาหารไทยเวอร์ชั่นห่วยแตก ประโยคดังกล่าวคือสิ่งที่อังเคิลโรเจอร์พูดในคลิปที่เป็นกระแสถกเถียงในช่วงต้นเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า shit version of Thai food บรรยายถึงอาหารลาวและกัมพูชา และทำให้ผู้คนที่อยู่ในคลิป TikTok ร่วมกับอังเคิลโรเจอร์เตือนเขาว่าอย่าพูดอะไรแย่ๆเกี่ยวกับอาหารทั้งสองชาติ หลังจากนั้นก็มีคลิป TikTok เพื่อตอบโต้อังเคิลโรเจอร์ออกมาอีกเป็นจำนวนมาก แต่คลิปที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากคือคลิปของเชฟแสงที่เผยแพร่ออกมาเมื่อ สอง สิงหาคม ซึ่งเขาอธิบายว่าที่จริงแล้วประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นอยู่ใกล้ชิดกันและกัน เหมือนที่ลาวมีพรมแดนติดกับไทยเวียดนามและกัมพูชา การทำให้แต่ละประเทศนั้นเขม่นกันจึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ และวัฒนธรรมอาหารลาวก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับภูมิภาคนี้มาอย่างยาวนาน เชฟแสงยังบอกอีกว่า การเปรียบเทียบเรื่องของอาหารจากชาติหนึ่งแย่กว่าหรือดีกว่า อีกชาติหนึ่งนั้นเพียงเพื่อจะเรียกเสียงหัวเราะเป็นเรื่องที่ดูต่ำและชวนให้สงสัยว่าใครกันที่จะตลกไปกับมุกแบบนี้ได้ เพราะมันเป็นมุกที่ดูโง่เขลาไม่เข้าใจบริบทแวดล้อมอื่นใดเลย อย่างไรก็ดีมีคนจำนวนไม่น้อยเช่นกันที่มองว่าอังเคิลโรเจอร์เพียงแค่เล่นมุกตามปกติ เพราะที่ผ่านมาเขาก็ล้อเลียน จิกกัดวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของคนมาเลเชื้อสายจีนของตัวเองมาตลอด และเสียดสีอัตลักษณ์ร่วมบางอย่างของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จนกลายเป็นจุดขายที่สำคัญของเขาเอง และก่อนหน้านี้อังเคิลโรเจอร์ก็เคยล้อเลียนรัฐบาลจีน จนโดนทางการจีนแบนสื่อโซเชียลของเขาในประเทศจีนมาแล้วเช่นกัน ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ผมชอบอังเคิลโรเจอร์นะ แต่ก็ไม่ได้ชอบอาหารลาวกับกัมพูชามากสักเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับแกนัก เพราะคิดว่ามุกนี้ก็ล้ำเส้นไปหน่อย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แกก็พูดของแกไปเรื่อยน่ะ มันเป็น signature ของแกที่ต้องจิกกัดคนที่ถือสาหาความน่ะ คือคนที่มีชนักติดหลัง มีปมที่คิดว่าตัวเองนั้นด้อยอยู่แล้ว ก็เลยร้อนตัวเป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นมา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ผมว่ามันเป็นความคิดเห็นของเขา เขาชอบเขาไม่ชอบ ก่อนหน้านี้น่ะอาหารไทยก็ถูกสาวฝรั่งตำหนิ และฟ้องอยู่เลย จะหัวร้อนไปยัย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ